อ่าตอนนี้กำลังจะขนตู้ลำโพง ไปงานริมมูลครับอ้าวช่วยกันครับอาจารย์โหดแบกแบกอย่าอู้ครับอย่าอู้อย่าอู้ ครับช่วยกันครับ ทีมงานไซยซาครับ ห้ามอู้นะครับสองคนครับ
บนสายยันซาว
ครับ
มันหน่วยไหนเนี่ย หน่วยได้บู
หน่อยแล้วครับ
สองสองหน่วย สองหน่วย
ครับคนกำลังขนตู้ไปที่งานริมมูลครับ
สองหน่วยประมาณหน่วยนึง
เอาคุณพี่อย่าอู้งานนี่ครับอย่าอู้งานครับแบกตู้ครับแบกตู้
นี่ยัง
แบกตู้ครับแบกตู้ กำลังไปที่งานริมมูลครับ
ตอนยังมาเนี่ยวะ
ทีมงานไซยซาวครับอย่าอย่าอู้ครับ นี่ครับนี่คือทีมงานไซยซาวของแท้ครับคือไม่อู้งานครับนี่ครับต้องแบกตู้ลำโพง
เสียเสียกินหาย
ไปงานครับ ช่วยกันครับช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันครับช่วยกันเอาอึบหนึ่งสองสาม
เอาหลอกไปนำ
ทำไมไม่รับหนึ่งสองสาม
สามสี่
ช่วยกันครับช่วยกันอาจจะก็รอแต่ไอ้
รอ
รอยังไง
ดอนแหละ
กำลังคนตุ้มพงไปเอาไปยักตัวไอ้
โอ้ยจำไม่ได้
โอ้ตู้ จี พี แอล ว่ะ อ่าเรามาช่วยกันครับ
อยากกินก็ต้องเนี่ยเนี่ย นึกว่าตัวนี้ต้อง
อย่าจมครับอย่าจมผมผมใส่งานอย่าจมที่ไหนครับ
เดี๋ยวครับ
มาจมผมผมใส่งานคือ
มาแข่ง
ไปใส่งานเขาครับอย่าจม
โอ้ยตัวแล้วโอ้ยไม่ได้กินตัวนี้ทั้งอาทิตย์
เทอร์โบไปเทอร์โบอย่างนี้
เอ้ยเธอโบราณแม่แม่
ช่วยกันครับ หนึ่งสองสามอ่ายูครับยูยูครับ
แอมสองแหลก
เอาอะไรครับ
ทีมงานอุบลนะยังเบาไกล
โอ้ใส่ยันดอกไข่
อุบลมิวสิกเซอร์
เราจะไปที่ริมมูลครับคืนนี้ไปตั้งเซตเครื่องระบบให้เสร็จภายในหกทุ่มเสร็จไหมครับ
น่าจะเสร็จนะครับ
ทุกคนหกทุ่มเสร็จไหมครับ
ระบบมันเยอะมากเลย
ระบบ
อีกรถนี่ครับหนึ่งช่วง
อย่าอย่าให้ช้าผมผมไม่ชอบนะครับการช้า
การช้า
ถ้าคุณใส่เสื้อใส่ยันสาวต้องทำงานนะครับ อย่าอู้ครับ
โอ้ย
จ้างจ้างถอดเลยครับ
<laughs> เอาคุณเตะทำไมคุณเตะอะไรเนี่ยผมเนี่ยไม่พอใจอะไรครับ
เอาไอ้วง
เอเอดีมาสั่งเอาแล้ว
ลง
เรามีไฟไปด้วย
เอาไปไหมครับ
โอ้เจ็บเลย
มาครับโอ้คนดีครับ
สวัสดีครับ
จันลุ่งไม้ยอนิ้วเทวดากำลังขนตู้ลำโพงขนแหลกขนอะไรก็ไม่รู้
เอาฟ้ามีไฟก็มี
ที่ขาดไม่ได้นะครับ
คุณใช้มิกอะไรครับนี่ครับคุณโอม
มิกชาวครับ
เล็กแหลก
เอาไหม เอส ไอ วัน
โอ้
คือบอกมา ไปไปที่ยกซอย
เอาอยู่สองคนเจ้าตัว ไม่ใช่ก็ยุ่งมากโอ้ยเขาอยากเปิดของกัน นักเนี่ยเขาอดเอาที่
จังเท่เลย
แม่นครับเนาะ
ไหนแห้งครับ
ตอนหมด
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะเอามิกตัวนี้ไปฉุดดิ
ทุกท่านครับสายยนทองพรมครับเพื่อนๆทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้วยวังนองครับ
ใช้ตัวนี้
เอ็นดีเอส Sound ร้อยเอ็ดครับสวัสดีครับ
เอาเจ้าขาเพิ่ม เจ้าขาเพิ่มอะไรบ่
จะติดต่อจังไหนของเจ้าอยู่ช่วงแม่ที่อ๋อ
สบายดีไหมครับอยู่ที่ จังหวัดร้อยเอ็ดน้ำเศร้าท่วมหรือเปล่าครับ
ไปเดี๋ยว จะบิกหน่อยไปเปิดเพลงหรือเอาอินเทอร์เฟซมัน
กำลังขนของไปออกงานครับ
ใส่จะเป็นรถนะที่นะ
ใส่อินเทอร์เฟซมัน
ภาพผมใช่ไหมครับ พันพงว่าเมาอย่างโอ้ยบ่ได้กินอย่างเด้อ
ไปนี่
วันนี้เราทำงานทั้งวันครับเพื่องานที่ชมรมของเราครับ
ที่ไหน
เป็นชุดชนสอง ผมบอกยังไงผมขี่ข้านแบกกับเขาผมไม่ได้ปรากฏถ่ายดีกว่า อธิชาติไปน้ำแน่ไปน้ำเขาเด้ออธิชาติมืออื่น
เนี่ย โอ้โหผู้ใด
อ่าครับยกใส่กันครับ
ผู้ใดครับ
ว่าถามเราได้อยู่ใส่อดีตศาสตร์
<laughs> ไอ้โอ๊บจะสามที่ไหน
ถ้าอยู่ใส่พญาอดีตศาสตร์ มันไม่ยกซอยได้
เออมันยกซอยประเด็นนี่ ผมทำอยู่ผมเมื่อยเลยนี่มวนบอกผมเมื่อยเด้อ
พี่ไทยครับ
นี่ที่ได้
เต็มเลยเด้ใส่รถผมที่
เอาขึ้นรถอาจารย์ลุงไม้ยอนิ้วเทวดาครับนี่รถอาจารย์ลุงครับ มิวสิกรูมอุบลราชธานี
เดี๋ยวผมจะหลอดสติ๊กเกอร์ผมอยู่
<laughs> อันนี้ครับอาจารย์อุ้ยไอ้อุ้ยอยู่ไหนไอ้อุ้ย
อุ้ยเอาไป
ครับไอ้อุ้ยสบายดีป่ะครับ ตอนนี้เราจะไปขนของที่ไปงานดิมมูลครับไอ้อุ้ยครับ
น่าจะเอาเรือมาเชื่อม
สวัสดีครับปทุมราชโชคชัยสตาร์ครับ มืออนพอกันบ่มืออนมากว่าไอ้ โชคชัยอ้าว ไอ้อุ้ยแก่แก่อุเวนอยู่กับผมถ่ายอุ้ยอยู่ พวกนี้พวกนี้ขยันเกินเหตุได้อาจารย์ลุงเขา ขยันเกินเหตุผมถ่ายอยู่สวัสดีครับพี่นาย
แม่งชอบให้ครับ
พี่นายสวัสดีครับ พี่นายสวัสดีครับพี่นายสบายดีไหมครับ
สวัสดีครับ
ไอ้อุ้ยมาแก้มกันไป ว่าอยู่ครับ มาอยู่นะครับ ท่านประธานเมืองอำนาจเจริญมาเด้อมาแต่เว้นนั่นเด้ จะมาแบกตูมบ่งซอยอยู่นี่แหละของเว้น ครับเป็นยังครับอาจารย์
ลักกล่องครับ
สีตามไปครับไอ้อุ้ยมาเด้อไอ้อุ้ยเด้อ ไอ้อุ้ยตามมาเลยครับ ทีมงานเฮาอย่าให้ขาดเด้อไอ้อุ้ยเด้อ มาเลยครับเด้อไอ้มาสี่คน ขาดเด้อยังบ่ครับ หมอแป้งเอาไปบ่หมอแป้งหมอแป้ง หมอจุเพียร นี่ครับสินค้าเยอะครับตู้ลำโพงอีซุครับหมอเยอะครับ
จังหวะ อีสุ ตู่ลำโพงอีสุ
อีซุ
อีซูซุ
หาสายยังไง
สายใจ
โอ
สายใย้
จักเมียดนี่
เอาไปโจทย์มีเรา
เนี่ยไป
ไอ้อุ้ยตามมาเด้อมืออุ้ยเด้อ นี่ครับกำลัง
พอกันครับไอ้อุ้ย
เป็นของ ครับผม ทีมงานเราช่วยเหลือกันดีมาก
โอ้ยเดี๋ยวเส้นเลย
โชคชัย ไอ้โชคชัยมาแล้วพรุ่งนี้
โอ้ยบางนึงเราเปิดกันสุดจริงเลย
แล้วบ่ครับนี่ครับ
แดงเบาๆเลยคอดแดงเบาๆเลย
แล้วบ่ครับ
มันติดลิมิตเลย
แล้วแล้วครับแล้วครับ
แล้วผมจะเศร้าไล่สดนะเพราะว่าที่ผมไล่สดคือหมายความว่าผมไม่อยากแบกตู้ซุ้มเขาเลยนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวก็เสียงเลย
เอาง่ายคนหัวดีนะครับเอาง่ายครับ
สุดยอดครับ
โอเคแล้วใครนะครับเด้อ
คักคักไว้ครับ
ใครอยากให้ผมไล่สดเพลงหยังบอกเด้อครับเด้อผมจะไล่สดฟัง
มันขาดยังไง
อ่ะต้องขาด
คนขอมาหลายครับเพลงบ้า ครับคำสลาครับ อาจารย์ลุงเห็นผมไม่เด้อครับลินลินกี้บ่อยผมนะ
จัดไหมครับ
ครับคำสลา
กับคำสาระ
ครับ
ไผ่พงศธร
กับข้าวเสร็จแล้วมันจะด้วยมา
ครับพ่อสอนป่ะครับ
ครับ
โอ
ไผ่พง้ศธร
ครับผมผมมาจากผมมาผมขวาเพลงนี้
ผมก็ว่าอยู่ได้ยินแต่
ไอ้เวยผมมาไอ้เวยว่าผมฉลาดครับ <laughs> ผมฉลาดอย่างนี้ไอ้เวย พอมาแบกดูแล้วผมก็ขออนุญาตนะครับเด้อ
เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเอาครับ
เศร้าไหลสด สวัสดีครับนายยานครับสวัสดีครับ
ไม่ได้
แบกอีวะเอาได้สดต่อกันครับกันยังแบกอยู่
ได้เอกเซน
ได้ยัง
โอ้กี่กันลองเพลงฟังแน่ครับแน่นอนครับเพลงละห้าบาทครับเด้อหยอดมากครับเพลงละห้าบาทโอ้เกือบล่ม
ได้ ข้อตัวนี้ใส่วะนี่
ที่มูมูเฮ็ดงานที่เพิ่นมากินข้าวครับอย่างนี้นะ
ไม่ไหวครับไม่ไหว
โอ้เดี๋ยวนายสัตว์เนาะ
เดี๋ยวไปเอาที่ตู้
ผมเป็นนายแสบนะครับพูดแล้วพูดเขาก็กินแล้วนะก็
ผมบ่ได้กินนะครับเด้อไอ้จะกินข้าวแล้วบ่ไอ้
ยังอยู่
แล้วพูดแล้วบอกก็ห่วงท้องมาก
มากินข้าวกันเด้อไอ้อุ้ยเด้อ ครับเดี๋ยวสิมื้อที่ cover เพลงให้ฟังมื้อฮื้อไหม
มาเลยครับเพื่อน
มื้อ เพลงละปิกเดี๋ยวบ่โอ้ยพันพงได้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 เพลงละเมาสา
คนเดียวเหงาจังเลย
เพลงละเมาสาเนาะตอนนี้บ่ได้เมาแล้วครับเด้อเพราะว่าตอนนี้เราลุยงานกันก่อนครับ
ทองครับเดินด้วยทองครับ
จานสี่
ครับตีจานครับ
ครับขอบคุณนะครับที่กด ชมครับเอานี้ครับไอ้กบครับไอ้กบมือมากครับบุญวันที่สองที่สามด้วยไอ้กบเด้อ ไอ้นี่วัด ไอ้นี่วัดไปบองาน งาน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 ริมม่วนไปบอ นี่ครับคนขยันเนาะหัวหน้าเนาะ
เขาแล้วครับประธาน
ครับ
กินเขาแล้วครับเด้อ
ผมสิ
เบ็ดสุขูสุขคน
ครับอาจารย์ลุงเอิ้นกี่เขาได้ครับ
ครับผมมากินเขาด้วยครับเด้อ
มาเลยครับเด้อ
เขาให้เจียวครับ กินอื่นเมื่อไหร่มันแพง
น้ำพิษสีแล้วว่าโอ้ยน้ำพิษสีครับ เพิ่นนานเพิ่นขายเลยครับเขาครับเพิ่นบ่ขายเราครับ นี่ครับมาดูการกินข้าวของอาจารย์ลุงมะยอนิ้วเทวดาครับ
เอาละประธาน
<laughs> ครับแค่นี้ทำได้ครับเรื่องขอบคุณมากครับที่กดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแต่พรุ่งนี้ผมจะไลฟ์สดอีกครับอีกไม่นานเกินรอเราจะเจอกันอีกครับขอบคุณมากครับ